สวัสดีครับ ฝนตกเรียบร้อยครับเพื่อนๆที่กรุงเทพมหานคร เขตบางแค ซอยหนองใหญ่ ตกหนักด้วยครับ ไม่ได้ตกเบาครับตกหนักด้วยเห็นไหมครับเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะครับ ตกเรียบร้อยแล้ว มานี่แหละครับ เห็นไหมครับฝนตกแล้วครับกรุงเทพมหานครนะครับต่างจังหวัดตกมั่งไหมครับ ตกแรงเลยครับ ฟ้ามัวดินเลย